อยู่ในมือผมแล้วนะครับ มันคือ NiSi Athena ที่เป็นชุดเซตแปดเลนส์นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆหลายคนนะครับรอคอยชุดนี้มากๆนะครับเพราะเขาออกมาให้ใช้งานแบบ full lens เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ มันคือ NiSi Athena นั่นเองครับ ก่อนหน้านี้เขาเปิดตัวมาแล้ว สอง รอบด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ซึ่งรอบแรกเนี่ยเขาเปิดตัวมาเลนส์ด้วยกันทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกันนะครับ มันก็คือตัว สิบสี่ นะครับ เป็น Ultra Wide นะครับ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ สามสิบห้า ห้าสิบ แล้วก็ตัว แปดสิบห้า นะครับ ซึ่งทั้งหมดตอนที่เขาเปิดตัวออกมาทีแรกเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าเลนส์ชุดนี้เป็นเลนส์ Cinema Prime นะครับซึ่งเป็นเกรดโปรแล้วที่สำคัญเนี่ยมันมีขนาดเล็กขนาดนี้นะเพื่อนๆ แต่ได้ Image Sensor ขนาดใหญ่นะครับ เพราะ Image Sensor เขาเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหก มิลนะครับ ใหญ่กว่าขนาด Full Frame อีกนะครับ แล้วยิ่งโดยเฉพาะตัว สิบสี่ มิลเนี่ยเขาออกแบบให้ Image Sensor เนี่ยมันอยู่ที่ ห้าสิบห้า มิล รองรับการใช้งานถึง Medium Format เลยแบบไม่ติดขอบเลยเพื่อนๆ ต้องบอกว่าออกมาเซอร์ไพรส์ตลาดมากๆ เพราะว่าเขาทำชิ้นเลนส์ออกมาเนี่ยได้ดีมากๆ พร้อมกับตัว coating ดีมากนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้มันเป็นลักษณะที่แบบสามารถทำงานได้ดีที่แสงน้อยมากรูรับแสงกว้างถึง ที หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นแบบ micro contrast คือสามารถปรับความละเอียดของ contrast แบบในที่มืดเนี่ยได้ละเอียดมากๆนะครับ แถมไม่มีขอบม่วงด้วย อันนี้ต้องบอกเลยว่าสะใจเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ใช้งาน cinema อยู่เลย ที่สำคัญนะครับก็คือราคามันจับต้องได้ง่ายนั่นเองครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็เปิดตัวมาอีกชุดเซตนะครับ ก็คือชุดที่เป็น add-on คือ สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ มันคือตัว สิบแปด มิลนะครับ แล้วก็ตัว สี่สิบ มิลนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัว หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลตัวนี้นะครับ ทั้งหมดยังคงคอนเซปต์เดียวกันนะครับเพื่อนคือรูรับแสงกว้างนะครับ แล้วเพื่อนๆสังเกตไหมว่าทุกตัวของเขานะครับ ขนาดไล่เรียงเท่ากันทั้งหมดนะครับ ยกเว้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า เท่านั้นนะครับ ที่ว่ามันจะสูงกว่า แต่ว่าถึงแม้ว่าตัว body มันจะสูงกว่าก็ตามนะครับ ทุกตำแหน่งนะครับของตัวเฟืองเกียร์ทั้งหมดนะครับเขาอยู่ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดเพื่อนลองสังเกตนะครับทำให้เวลาเราการใช้งานเนี่ยมันง่ายมากในการเปลี่ยนเลนส์นะครับจากระยะหนึ่งไปอีกระยะหนึ่งนะครับ เพราะเราไม่ต้องมาขยับชุด follow focus นั่นเองครับ ถือว่าสะดวกในการใช้งานมากๆนะครับเพื่อนๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งสีของทุกตัวนะครับอยู่ที่คอนเซปต์สีเดียวกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยว่าใช้ระยะหนึ่งแล้วจะต้องมานั่งปรับค่าสีอีกตัวหนึ่งนะครับให้ยุ่งยากนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ใกล้เคียงและเท่ากันเกือบทั้งหมดนะครับ แถมที่สำคัญตัว focus bleed ถ้าลองใช้แล้วนะครับทุกคนจะบอกเหมือนกันหมด focus bleed น้อยมากนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับตัวนี้เลยผมบอกว่ามันสะดวกนะครับในการใช้งานสุดๆ เพราะว่าเพื่อนๆเห็นไหมว่าปกติแล้วถ้าเป็นเลนส์ ultra wide อย่าง สิบสี่ มิลโดยทั่วไปเนี่ยเราจะไม่สามารถหาฟิลเตอร์ใส่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็น NiSi Athena เนี่ยเขาจะมี drop in filter นะครับทำให้เราสามารถใส่ฟิลเตอร์เข้าไปในตัวเลนส์ของเขาได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นประโยชน์มากๆสำหรับการใช้งาน และแถมหน้าเลนส์ของทุกตัวนะครับขนาด เจ็ดสิบเจ็ด มิลเท่ากันทั้งหมด เรียกได้ว่าเราสามารถใส่ match box เข้าไปที่ด้านหน้าได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งแปลงไซส์ต่างๆ ให้ยุ่งยากนะครับถือว่าเป็นความสะดวกในการใช้งานมากๆนะครับแต่ว่าล่าสุดผมเอาชุดนี้มาให้ดูเพราะว่าเขาออกครบเซตมานะครับพอแปดตัวปั๊บนี่เลยเพื่อนๆถ้าสั่งชุดเซตปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นชุดแบบนี้เลยครับก็คือพร้อมกระเป๋า hard case สีส้มแบบนี้นะครับออกมาฟิตพอดีตัวทำให้เราสามารถใช้งานหิ้วไปไหนก็ได้นะครับกันน้ำกันฝนและกันกระแทกได้สบายๆเลยครับ ส่วน focus throw นะครับเขาก็ยาวมากๆครับอยู่ที่ สามร้อย องศาทำให้สามารถปรับได้ละเอียดมากๆนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดเลยนะครับเพื่อนๆ อีกอย่างหนึ่งนะตัวนี้รองรับการใช้งานของช่างภาพมืออาชีพทุกๆค่ายเลยครับ เพราะว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ตัว พี แอล Mount นะครับ Sony E Mount นะครับ Canon อาร์ เอฟ Mount นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ได้หมดนะครับ รวมไปถึงตัว Leica L Mount นะครับแล้วล่าสุด Fuji จี เอฟ เอ็กซ์ Mount เพื่อนๆก็สามารถใช้ได้ครับเพราะเขาออกแบบมาให้มีเมาส์รองรับการใช้งานกับกล้องทุกค่ายเลยครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆหลายคนนะครับต้องการทดสอบนะครับตัว NiSi Athena นะครับสามารถมาทดสอบได้เลยนะครับที่ Camera Maker นะครับหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีคำถามเกี่ยวกับตัวเลนส์ NiSi Athena นะครับสามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับเพื่อสอบถามกันได้เลยครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท Camera Maker ครับเพื่อนๆ